โอ้ย เฮ้ยเดินมาไกลมากๆเลยอะ ใครมันฉี่เลยวะเนี่ยโอ้ยร่างเล็กๆเฮ้ยใครอะ
เฮ้ย อย่าลืมครับ
เฮ้ย เออไม่ได้โรคจิตนะคุณทำเอง
เยี่ยมเยี่ยมมีเอาไหม
อิว
ไอ้
อะไรมันเยอะผีขาวอะไรวะเนี่ย
เหี้ยแตกเยี่ยวแตก
อะไรวะเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย
พวกเยี่ยวแตก
โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ นี่เป็นทางด้วย
เอ้า
เอาแล้วเก้าสวัสดีครับผมเลยเกมไม่ครับพี่เชื่อเพราะผมเลยยูแล้วคงกับผู้ช่วยแล้วยูวันนี้ผู้ช่วยนี่มาเนี่ยเดี๋ยวคุณกลับมาแล้วว่าไง เป็นไงมั่งหลังจากกลับมา
เอ๊ะปวกไม่รู้ปวกอยากกินไหม
เออ ก็
เนี่ยเอาไหมกินไหม กินไหม
ไม่เอาอ่ะเกรงใจ
กูเจ็บปวกป้อนอยู่เนี่ย
ไม่เอา โอ้ยโอ้ย แล้ววันนี้เราผู้ช่วยครับพวกเราได้รับภารกิจใหม่มานะ
อาบน้ำอะไรอยู่
เอออย่าสิอย่าเล่นอย่างนี้สปอก เออ
อะไร
หยุด
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราผู้ช่วยได้รับภารกิจมาเป็นภารกิจที่ได้รับมาจาก
เอ้ยอยากกินไหม
ชาวใครไม่รู้แต่คือเขาคือคนนั้น
คนนั้นผู้ช่วยพวกรู้แล้วพวกรู้แล้ว
ใคร
พวกรู้แล้ว ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาเป็น ปู่ของปวกเองเขาได้เก้าเล่ามาจากปวก ปู่เล่ามาตอนนั้นปวกนอนไม่หลับปู่เลยมากล่องปวกและปู่ก็ได้เล่าเรื่องมาเรื่องให้ปวกฟัง
อ่า
เรื่องนั้นน่ะมันเป็นป่าลึกลับอะไรสักอย่างนี่แหละปู่ ก็มีคนหนึ่งคนนะมาสองคนเลยแล้วเขาเดินเข้าไปในป่าใช่ไหม
อ่า
เขามันเจอตัวอะไรไม่รู้มันมีเขามันควาย
อุ้ยน่ากลัว
ไม่ มันชื่อว่า เลลิโก นานี้
เลโก้เหรอ
ไม่รู้อะ
<laughs> คุณเล่นเลโก้มาเกินไปเปล่า
เลลิโก มันน่ากลัวมากมันชอบออกมาตอนกลางคืนมันน่ากลัวมากเลยนะ ดูปวกสิ
เอ้ยแต่สิ่งพวกเราได้รับภารกิจนี้มาด้วยให้ล่าปีศาจแปลกๆในป่านี่เห็นไหม
ใช่มันบอกว่ามันจีบาตอน คืนพระจันทร์
คือพระจันทร์อะไรอ่ะ
กดไลค์ให้พวกเราด้วยมันจะมา
อย่าเลย เออแต่ก็ดีเหมือนกันนะก็ได้แหละ ผมอยากเจอละนะ
ถ้าทุกคนกดไลค์มากๆเลลิโก้จะไม่มาหาพวกเรา
ใช่รีบไปเลย
กดติดตามด้วย กล้า
ใช่ เราจะแข็งแกร่งขึ้น
ขยาย
แข็งแกร่งมีบาเรียป้องกันด้วยพลังแห่งไล
ทุกคนจะสงสัยไหมทำไมเราไม่ถึงมีชุดเกราะ
ใช่คือระดับ
ในปวกเสียงเป็นแบบนี้แล้วปวกไก่เสียงก่อนนี่ปวกกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เอาเสียงแบบนั้นอีกได้ไหมอ่ะเสียงนั้นผมชอบมากกว่าเออพวกเรา
เสียงอะไร
ได้รับ
นี่นะปวกใช่ไหม
คนละเสียงเว้ยคนละนู้น
นี่เหรอ
เราได้รับภารกิจมา
นี่เหรอนี่เหรอ
ซึ่งเขาบอกว่า
เสียงอะไรอ่ะผมไม่รู้อันนี้เหรอ
เออ
เออดีเนาะเสียงเข้ม เนี่ย
โอ้ยเอาผิดแล้ว
นี่แหละเสียงจริงของคอย
เฮ้ย โอเคเสียงก็ได้ของคุณแหละ
เดี๋ยวนี้มันเป็นปวกไงปวกชอบกินไม้งำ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 
เสียงคนมันจุ๊บเม่งแล้วอะไรวะนะ
งำปวกชอบกินไม้มากเลยนี่ไม่ไปกลายเป็นข้าวมันไก่
หลายเสียงจริงๆเอาล่ะเราได้รับภารกิจมาเป็นภารกิจที่
ข้าวมัน ไก่นีโม
นี่
อะไร
บวก ฟังก่อน
อะไรเหรอ
ภารกิจคือพวกเขาได้รับมาจาก
ใช่
ใครไม่รู้
ตาของปู่
เขาเป็น
ตาของเพื่อนของปู่ปู่ของเพื่อนของตาตาของเพื่อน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 ปู่ เข้าใจนะ
ไม่เข้าใจมาดิก่อน
อะไรเหรอ
ภารกิจเขาอ่ะให้เราแสบสอดแนมเฉยๆให้เรามาดูด้านลาวจะได้ไปบอกหมู่บ้านเหมือนจะเป็นหมู่บ้านแล้วมั้งหรือเป็นเมืองนี่แหละจะไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ อ๋อ อยากจะมีแหละปวกว่ามันเกิน
แต่ว่าเขาให้มอบกับชุดด้วยด้วย
อ้ายปวกไปฉี่ก่อนนะ
เขาว่ามันแข็งแกร่งมากๆเขาเอาคน10 คน เอ้ยอย่าไปฉี่เลยนี่เดี๋ยวก็มีผีมาหลอกหรอก เก็บเยี่ยวเก็บเยี่ยวเก็บเยี่ยว
มาดูนี่ก่อน
เฮ้ย ใครมันทำอะไรเนี่ยซอสมะเขือเทศเต็มเลย
ปวกฉี่อยู่ดีๆ กินก่อน
เย้ยไปช่วยเยี่ยวมันเลือดโอ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้มัน
้ กินอร่อยเลยอ่ะ
ผู้ช่วยเก็บมาข้างฉี่ผู้ช่วย
อิวเขาผู้ช่วยเขาบอกว่าเขาเอาคนยี่
กินไหม จำได้ตอนที่ปู่
อะไรอ่ะ
เราเล่าอ่ะเพื่อนของปู่ที่ไปอันนั้นอ่ะไม่ใช่เพื่อนหรอกมันมีชายสองคนนั้นใช่ไหมที่ปอกเล่าอยู่อ่ะนั่นแหละเขาเดินตามรอยเลือดนี่แหละแล้วไปเจอเวลี่เกิร์ลเวลี่เกิร์ล
เพราะว่าน่าจะยังไม่เจอหรือมั้ง
ไม่ได้หรอก
ว่าปีศาจดิมันจะมาตอนนั้น
ให้มาดิต่อยแม่ง
ตอนเดี๋ยวเย็น
<laughs>
นี่ยังไม่รู้เลยว่ามันคือเลือดจริงหรือปลอมลองชิมดิ
กินบิด ผู้ช่วยปวกเตรียมอันนี้มาด้วย
เตรียมแล้ว
ไฟช็อป
มันจะเผาป่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เจ้เมื่อไหร่ปีศาจนั้นมาที่เกายัดปากให้หมดเลย พระเจ้ากะปี้
เดี๋ยวเขาบอกว่าคน20 คนสู้มันไม่ไหวนะ
อันนี้ผู้ช่วยเก็บ
มันจะสู้ไหวเหรอ
นี่เลือดที่ปวกเก็บมา
สงสัยเขาจะมั่นใจกับเรามากแน่ๆว่าเราสู้ได้เราไปท้าทายฮีโร่แล้ว
ต่อยแม่งเลยควาย
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ต่อยแม่งต่อย ไม่ได้ปวกขอ
เราไปท้าทายฮีโร่บายมาแล้วก็โดนฮีโร่บายตบกระบาหัวแตกเลยเดี๋ยวเราก็ยังเริ่มไม่ได้นะ